โซ่ตรวนหย่อนๆที่แก้ได้ยากที่สุดในโลกก็คือ บุตรภรรยาและทรัพย์สินต่างๆ
ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย เจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้พระอาจารย์ก็จะได้นำเอาหลักธรรม คำสั่งสอนพระพุทธเจ้าที่แสดงเอาไว้ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน ในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง เครื่องจองจำ แบบที่ หลุดได้ยากที่สุด ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เครื่องจองจำที่ทำด้วยเชือก เหล็กหรือโซ่ตรวนใดๆ เราไม่กล่าวว่าเป็นเครื่องจองจำที่แข็งแรงทนทานเลย แต่เครื่องจองจำคือบุตร ภรรยา ทรัพย์สมบัตินี่แล ตึงรัดมัดผูกสัตว์ทั้งหลายให้ติดอยู่ในภพ อันไม่มีที่สิ้นสุด เครื่องผูกที่ผูกหย่อนหย่อน แต่แก้ได้ยากคือ บุตร ภรรยา และ ทรัพย์สินทั้งหลาย นี่เอง รูป เสียง กลิ่น รส และโผฏฐัพพะ นั่นเป็นเหยื่อของโลก เมื่อบุคคลยังติดอยู่ในรูปเป็นต้นนั้น เขาจะพ้นจากโลกมิได้เลย ไม่มีรูปใด ที่รัด ตาตึงใจของบุรุษ ได้มากไปกว่ารูปแห่งสตรี นี่คือ พุทธโอวาทของพระพุทธเจ้าที่แสดงเอาไว้ ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน ซึ่งพระอาจารย์ก็จะได้อธิบายพอสังเขปดังนี้ พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ในเรื่องของ โซ่ตรวน ที่รัดตึง สัตว์ทั้งหลายหรือว่านักโทษทั้งหลายนั้น นะที่ จองจำเขาไว้ด้วยโซ่ขนาดใหญ่ หรือเหล็กขนาดใหญ่ มันยังไม่แข็งแรง มันยังมีวันที่จะออก จากการถูกตราตรึง หรือว่าถูกมัดด้วยโซ่ตัวนั้น ในวันใดวันหนึ่ง อาจจะมีโทษ5 ปี 10 ปี 20 ปี มันก็ยังมีวันที่จะปลดโซ่ตัวนั้นออกได้ โดยการที่เขาได้พ้นโทษจากการจองจำนั้นๆ แต่ โซ่ตรวนที่ มัดสัตว์เอาไว้ในภพอย่างไม่มีวันที่สิ้นสุดก็คือ กิเลส ตัณหา ที่เกิดขึ้นในจิตวิญญาณของคน อันได้แก่ จิตวิญญาณของเขานั้น ถูกมัดไปด้วย กิเลส ความต้องการ นะที่ยึดติดไว้ด้วยบุตร ภรรยาทรัพย์สิน ที่มัดสัตว์เอาไว้อยู่ในภพอย่างหาที่สุดไม่ได้ คือจิตมันเข้าไปผูกพัน ไปเกี่ยวพันมีความรักความผูกพันกับบุตร ของตัวเองธิดาของตัวเอง มีความรักความผูกพันกับภรรยาสามี มีความรักความผูกพันกับทรัพย์สมบัติ ที่ตนเองหามาได้ ดังนั้น มันจึงก่อให้เกิด จิตวิญญาณที่เข้าไปเกี่ยวพัน เมื่อมันเข้าไปเกี่ยวพันแล้ว มันก็เกิดความยึดมั่นถือมั่นที่เรียกว่าอุปาทาน มันไม่ปล่อยวาง จากสิ่งที่ เขาเรียกว่าบุตรภรรยาหรือว่าทรัพย์สมบัติดังนั้น ไม่ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่หรือเขาจะตายไปแล้ว จิตของเขาก็ยังผูกพันอยู่ เมื่อจิตผูกพันอยู่มันก็ต้องถูกมัด ไปด้วย สิ่งพวกนี้ เมื่อมันยังมีความผูกพันอยู่ มันก็ยังต้องมีความห่วงใยจิตมันก็เกิดการ เหนี่ยวรั้งและเกิดการเวียนว่ายตายเกิดไปตามอำนาจของกิเลส ที่เรียกว่าวิญญาณผูกพัน นั่นเอง เพราะฉะนั้น การเวียนว่ายตายเกิด มันเกิดจาก การที่ มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ยินดีในรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะ ที่มันเป็นเหยื่อล่อ ให้สัตว์ทั้งหลายนั้นได้เข้าไปติดอยู่ เพื่อ เข้าไปกินเหยื่อแล้วก็ก่อให้เกิด การเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นเมื่อมันมีความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ความพลัดพรากความทุกข์ต่างๆนานา มันก็ตามมาด้วย เพราะฉะนั้น การที่สัตว์ทั้งหลาย ถูก พญามารมัดตรึง ไปด้วยกิเลสตัณหาอุปาทาน ในบุตรก็ดีภรรยาก็ดีหรือว่าทรัพย์สมบัติก็ดี ที่เรียกว่าตัวกูของกูก็ดี มันจะทำให้ เวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเขาไม่สามารถที่จะพ้นจากโลกนี้ไปได้เลย และอีกอย่างหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าไม่มีรูปใด ที่จะรัดตรึงใจบุรุษ ได้มากไปกว่า รูปแห่งสตรี และไม่มีรูปใดที่จะ มัดใจสตรี มากไปกว่ารูปแห่งบุรุษ ดังนั้นแล้ว สิ่งที่ผูกมัดใจสัตว์ทั้งหลายนี้ อย่างแก้ไม่ออก ถ้า สัตว์ นั้น มนุษย์นั้นเทวดานั้นไม่เรียนรู้หลัก ในการที่จะปล่อยวางละวางหรือว่าสละคืน ซึ่งความยึดมั่นถือมั่นตามหลักคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า มีศีลสมาธิปัญญาเป็นต้น มีอริยมรรคมีองค์8เป็นต้นมีโพธิปักขิยธรรม37ประการเป็นต้น เขาจะไม่สามารถที่จะหลุดออกจากโลกนี้ได้เลยเขาจะต้องถูกผูกมัดไปด้วยโซ่ตรวนหย่อนๆที่แกะออกได้ยากเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารอันเป็นทะเลแห่งทุกข์อย่างหาที่สุดไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น ถ้าท่านทั้งหลาย ปรารถนาที่จะพ้นจากบ่วงแห่งมารพ้นจากโซ่ ที่ตราตรึง จิตวิญญาณของเราให้พ้นออกไปจากวัฏสงสารหรือว่าทะเลแห่งทุกข์ได้นั้น เราจะต้องศึกษาในแนวทางที่ถูกต้อง เช่น ศีลสมาธิปัญญา โพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบไปด้วย อริยมรรคมีองค์8สติปัฏฐาน4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อิทธิบาท4เป็นต้น เราจะต้องศึกษาให้ถูกต้องและ ปฏิบัติไปอย่างสม่ำเสมอไม่ย่อท้อ นะ นี่คือคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า คำสั่งสอนพระพุทธเจ้าไม่เคยมียกหนอย่างหนอเหยียบหนอยุบหนอพองหนอ มันไม่ได้ก่อให้เกิด ปัญญา ที่จะนำไปสู่การรู้แจ้งเห็นจริงแต่ประการใด ดังนั้น ถ้า เรา ไม่ ศึกษาให้ถูกต้องไม่ปฏิบัติให้ถูกต้อง เราก็จะต้องถูกมัด ไปด้วยโซ่ตรวน ที่ มันมองไม่เห็น ด้วยจิตวิญญาณของเราเอง อย่างไม่มีที่สิ้นสุดเราจะเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในกองทุกข์อย่างไม่มีที่สิ้นสุดและเสียโอกาสเสียเวลาเสียชาติเกิดที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา ที่เรา สามารถจะมีสติปัญญา รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงได้ สามารถที่จะนำตนให้พ้นจาก ทุกข์จากวัฏฏะสงสารได้ แต่เราพลาดโอกาสนี้ไปอย่างน่าเสียดายถ้าเราไม่ศึกษาและปฏิบัติให้ถูกต้องด้วยประการฉะนี้แล ดังนั้นก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาจงนำพาให้ท่านทั้งหลายพ้นจาก ความทุกข์พ้นจากโซ่ตรวนแห่งพยามารทั้งหลายทั้งปวง นำไปสู่ ความสุขความเจริญทั้งทางกายทางใจทั้งทางโลกและทางธรรมตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิดนิพพานปัจโยโหตุ